มาตอนยายแปรพี่น้องเอ้ย เลขลบออกตัวเก่าเลขคุ้ยของเก่าพี่น้องรักสี่พร้อมอีกสบายดียามเช้าพี่น้องเฮาคิดอยู่เลขนี่มันสิลบออกตัวเก่า เฮาแบบไปซื้อแต่เลขหมูเลขคุ้ยบ่เอาคันเอาเลขคุ้ยนะฮะถึก
อิหยังคือสามวิกสี่วิกเลยอันตัวเก่า
อืม มันลบออกคุ้ยคือเก่า โอ้พี่น้องเอ้ยยาผู้สาวนี่ดีอะลีพี่น้องบ่ใจพาไปซักเข็มเดียวลุกแล้วพุ่น
โอ้หันไปก็จะงามได้ สิบโมงมันสิได้มาบ่
ยายแปรสิไปเอาเทามาขายพี่น้องเทาบ่อนมันหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปเอามาขายเพิ่นว่า
ได้กับเพื่อสีได้มาเพื่อสิเลาะหน้าจานหก หน้าจานเขาก็สั่ง บนพระโซ่หก
อืม
มาอยู่ใกล้เขาว่านนะหก เขาโทรมาบอกอยู่
เอามาให้เฮาหน่อยเด้อ เฮาสิเอาลงไปวัด เฮาสิลงไปให้เขาเจ้าลาบกิน
ก็คือเก่าแล้วมันเพื่อสีมาจะงามใด
เออเอามามื้อมื้อใหม่พุ่นแหล้วฉันลงให้เขาเจ้าลาบ เอาลงไปป้าเมียน
มานะแม่ใหญ่แม่ใหญ่แอแล้วว่ามาแล้วแส่หน้าไว้ของเราน่ะ
เออ
มือมาก็อีสียังยังอยู่แล้ว
มื้อฮื้อเฮาสิเอาลงไปให้เขาเจ้าลาบ
แส่แล้วถ่ายน้ำออก
เห็น เออ
บ่ต้องปั้นมัน
เห็นเมื่อวานนี่เขาเจ้ากินดีเฮาก็เลยสิเอานำเจ้า เอามาโลดจะเฮ็ดถุงเท่าใดเฮาสิซื้อเอาเองเฮานี่แหละ
บ่ต้องปั้นเนาะ
อืม
มันปั้นแล้วมันจะขาด
อืม เฮาสิเอาลงไปจักโจมหนึ่งให้พ่อถือลงไปให้เขาเจ้าเฮ็ดกิน
ใส่ทงยางนี่ไง
อืม คันมันหลายเอามาให้เฮานำเด้อ
โอ้ยสิอึดติเท่าน้องน่ะ
โอ้ยเอามาโลดซะนะ
เท่าบ่ได้เน่าได้แม่ใหญ่แอว่างามคือเก่า
อืม
แล้วมาแซ่ใส่พื้นงามคือเก่าเท่าน้องน่ะอันน้องยาวนะฮะหลับบ่ได้ค่ะ หลับบ่ได้แล้วมัน ขึ้นไปว่าสิวุ อันนั้นพูดอันหัวมูล เอาปุ๋ยปุ๋ยอันอันหัวมูลมัน หัวให้มันขึ้นมันบ่ขึ้นมันเป็นใบแหลมไปเลย พี่พ่อหรือบ่
เก็บบนอยู่บนนอนแล้วพี่น้อง เพิ่นมีแฮงเพิ่น
ต้มหอยตัวไข่ไหนหมดหนึ่ง
<laughs>
เพราะว่าไปตั้งหัวเข้าปากหอย ไปเบิ่งดูบอลอันชักไหม
พอเฒ่าไปซักคืนนี้
เปิดม้วนหมากเงามันเหี่ย
มันสิเหี่ยไปทางใด เพิ่นบ่เห็นจักหน่วย
เป็นแต่หน่วยนะ
อันนี้ติ
แต่กระโพดมันอยากงามเลยเนี่ย ตัดขึ้นรู
อืม มันอยากงามแล้วจากกระเบิ่งก่อนนะมันขึ้นบ่ล่ะ ตัวนั้นมันงามนี่ยายแปรดึงถิ่มโลดน่ะ มันบ่เป็นนี่ สารกระเตาะกระแตะนะอยู่มันก็ดูดพุ้ยนำมากระโพด
น่าโตมันน่ะเนาะมันตัดขึ้นเลย
อืม
ซื้อถังขึ้นไปหลายอันสิไปเจ้าอ่ะเนาะ โคตรอันนั้นได้เยอะ เจ้าโคตรปุ้ย มันช่างชี้มาก
นี่เด้นี่ ยายแปร มันสิใหญ่ได้คันแบบนี้นะนี่
โอ้โหนะ
เออ เครือมันเป็นผุ่มอยู่นี่ ใหญ่ยายแปรเลยน่ะนี่ม่วนหลุมนี่ก็สิได้อยู่แต่มันก็ได้บ่หลาย ซ่อมดีๆได้หมกหมู่นะ หน่วยหนึ่งสองหน่วยก็เงินเฮาเนาะ อืมพี่น้องคือหน่วยนี้ใหญ่แล้วนี่ อืม ก็รู้อยู่นี่ ให้นี่ก็ได้อยู่หลายหน่วยอยู่ อืม หน่วยนี้บ่อยากมันได้คนดาวมันสวย ปิดโฮมกันโฮมกัน สิพอได้อยู่ อืมม่วนนี่ก็ ม่วนนี่กำลังใหญ่ จะเป็นหมักหมูลายขาวม่วนนี่พี่น้อง ลายขาวตัวยาวเลยม่วนนี่ ผัวยายแปรขวัดตันเตา เสียบได้จักหน่วยพ่อเฒ่าเมื่อคืนนี่
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยหกหน่วย
สองร้อยหกหน่วย
อืม
เบิดแล้วหน่วยใหญ่มาน่ะ
น้ำแท้ เขาก็ได้สองให้ปลายนั่นแหละ
เออม่วนจะเสียบว่ามันสิใหญ่ขนาดไหน
เออ
ฮักก็ได้
มันเหลือตัว มันไม่ใช่ใหญ่เลยเนี่ย
เออฮักก็ได้สองร้อยกว่า
อืม คนรวยน้ำหนาเนี่ยมันคือบางหน่วยยาวๆคือบ่เห็นเท่ากับ สองร้อยหกหน่วยแม่ตัว เนี่ย เสียเบิ่งแล้วมันสิมีเท่าไหร่
หน่วยใหญ่ให้ก็ได้สองร้อยหกหน่วย
อืม
เจ้าว่าสิได้ฮอดพันอยู่
เออชั่วโมงนี้ละพันพันปลายหนึ่งเนี่ยอาจจะได้นะ
ม้วนใหญ่มันเท่าไหร่
อืม
ม้วนน้อยเด้บ่นับบ่
อะไรเด้อสองพันแต่ท่านนับมันก็ได้สองให้ปลายขนาด
อืม บัดม้วนทางหลุมเนาะเฮาก็ยังบ่ทันไหลอะนะม้วนนี่
เออทั้งลุ่มนี่ท่านละอะไร
มันก็งามอยู่ม้วนทางหลุมกับไห้น่ะก็พอเบิ่งอยู่ แน่จกล่ะ มีแห้งแล้วก็ลุกมาเฮ็ดอันนี้ก็บัดนี้ก็เด้
อืม มันคุ้มมาเห็ดยังวะ อืม
<laughs> เมียเฮ็ดบ่แล้วมือบ่
อืม มันก็แล้วมือ
อืม เฮ็ดเตา ได้ประมาณพันหน่วยใหญ่ๆ
เจ๊มาเฮ็ดคักแล้ว
ใหญ่ซ้ำ ฮะ
เจ๊มาเฮ็ดคักแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่ มันแห้งแล้วมาเฮ็ดเรา
เออ เราเฮ็ดไว้ให้ให้เจ้ามีแห้งแล้วล่ะเจ้ามาเฮ็ด
อืม มันคักเลย
เจ้าเลือกนะม่วนหน่วยสำหัวบักหม่ำนะพ่อเฒ่า
เออทำนี่นะ
มันก็ยังสิใหญ่เมื่อหนาอยู่ติเนาะ
อืมรุดห่วงมาแม่มันก็นั่งอ่อนนี่เด้มันก็สิใหญ่มาหน่อยสิ
เออ
เนี่ยตัวมันอ่อนตัวมันอ่อนนี่น่ะ ตัวมันแก่เนี่ยฮะก็บ่เสีย
มาเฮ็ดหมูหมูสองร้อยกว่าหน่วย หน่วยใหญ่พี่น้อง
นี่ตัวมันทำกับปั้นกับปั้นทำลื่นกับปั้นนั่นหนึ่งเขาบ่ได้เสียบ่เด้
เออม่วนลื่นกับปั้นเจ้าบ่ได้เอา ก็สิได้หลายอยู่ซั่นนะ
เสียตัวคัดตัวมันนั่นน่ะนะ
มีแห้งก็แม่นได้เฮ็ดเวียกโลดพี่น้องเอ้ยเจ๊แปรมาแปลงทางไว้ให้ <laughs> แล้วก็ไปหดผักหดสวนแล้วล่ะผู้เทิงผู้ ต้องได้ไปโรงเรียนบ่หามื้อนี้ เขาผากบ่ เอ้าคือบ่ไปซะลูก
เขียนเด้อบ้านจันทร์บ่ได้ไปบ้านคือว่ามันยังบ่ได้ไปบ้าน
เป็นหวัด
เป็นวัด
แม่ว่าให้ไป
เรามาลูกเราไปลูกเราเป็นหวัดเนี่ย
ว่าแน่นอน
ปุ้ยเนาะบานนี้เอาตัวนี้เข้าไปกับผู้ที่เต็มบ่เถาเตาจ้ะนะ
อืม
<laughs>
มีลายเท่ากัน พูดง่ายจัง
ขนาดพี่น้องยายแปร ปั่นเตา
เออ
ลงมาแล้วผม เมื่อเคลียร์กันก่อนพี่น้อง เคลียร์กันนั่นก็เบาใจก่อน เคลียร์เรื่องหยังติพี่น้อง เรื่องปุ๋ย คือจังหวะปุ๋ยหาสอบ เฮาว่าเฮาจ่ายสอบหนึ่งบ่ว่าหรือจั่งใดวะ ลืมกันพี่น้องเอ้ย ยังติดหนี้จักสอบลืม แม่แถวนี้ก็บ่ทันได้ได้เสียบได้หยังพี่น้องนี่ แถวนี้มันก็พอได้อยู่ รวมทั้งตัวน้อยได้มุงสองพันผัวยายแปรว่ะ คันมันส่ำนี่ก็มันก็สิให้อยู่ ก้อย โอ้ย ให้เทิงนี่บ่มีแล้วให้เทิงนี่มีแต่สาลี่ล้วนๆแล้วนี่ <laughs> มาเสียงกองกองกองเลยฮะ สุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ขอค่อยๆก็เสียงกล่องเสียงสนั่นแท้ มึงดูมักซาลี่นี่ยายแปร มักซาลี่มันอยากงามนี่มันสัตว์ขึ้นต่วนๆเลยนี่
มันหามันเบิดที่กะแม่นเนาะ
บ้องที่กินมันนี่
น่ากล้วยเบ้านี่
เออนั่นแล้ว
กูว่าสิอันน่ะ ให้เพิ่นหาจีบเพิ่นอยู่
ใช้คุยเบ้านะบอนี่แม่แน่บ่ จะไปขุดได้ไว้มันน่ะนะ มียายแปรมาขานะยายแปรนี่ สิได้ซีดได้นี่ ฉีดยาขาบ้งได้นี่ ก็ใช่ระบได้ย่างนี่มันขาวเลยนี่ นี่นี่ตัวนี้ขี้เต็มอยู่นี่ตัวได้ใบมันแผ่วๆนะแม่นแหละ ตัวนี้ว่าเขาขาอะไรนี่ บ้งกระดึบพอ มีปะ
บ่มีมันยากจ้ะ สิแล้วมันไปทางใหม่
มันลงไปนอนตีฮะ อันนี้มันเป็นบ่งอันนั้นมันเป็นบ่งอัน บ่งอยู่ตามไหหน้านี่ จะเบิ่งดูนะงามแท้ๆอืม
มักเฉลี่ยเนาะ สิได้ม่วนแหล้วเนาะ
อืม
ถือกำไรมันทำมันสิได้ <laughs> เนาะถุย
อืม ใครก็บ่นีบใส่อยู่
ยืดขึ้นมา
น่ะในม่วนนี่ก็ขึ้นบ่ล่ะ ฮอดใช่เกาะมักซาลีนะ ฮอดหายได้เกาะ
ม่วน ลง
ต่อไปสิได้หามน้ำฮดนะยายแปร คันคันว่าย่านน้ำบ่พอหั้นนะ
เออ น้ำบ่พอนี่สิบ่ได้โหดเอาโม่อยู่
มักโม่นี่สิพอแต่ว่าอันนั้นน่ะสิบ่พอมึงดูนี่ งาม โอ้มันอยู่คนละเครือ
เมื่อไรโทรบอกมันเลยสิแต่เช้าน่ะยินบ่
เออเออ
เที่ยงมันก็ได้มาแหละ
อืม
ยายไหวป้าเขาเขาอยากเขาอยากได้ได้อยู่ทางใดกะ
อืม
เขาอันเที่ยงนี่ก็อยากได้ใครก็อยากได้
อยากได้อยู่นะ
ทางมาก็อยากได้ได้
เจ้าก็เฮ็ด ก็ยานเฮ็ดซ้ำเขาเจ้าเฮ็ดธงขายหั้นนะเจ้าก็จะเฮ็ด พิลึกพิโลเฮ็ดซ้ำเขาเจ้าขายเจ้าเห็นบ่ ธงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะ พอได้ขายอยู่ดอก
ถ้าให้นะอื่นมาบ่ได้
ได้สิบกว่าธงกัน ธงยี่สิบบาทมันก็สามร้อยบาทเลยสิไปใช้ได้เลย
ดาวบัวอันนั้นไม่ใช่ว่าอย่างอันนั้นนะ
หอยเอามาละลายอยู่แล้วสนะ
มันไปซื้อเทา
ว้ายเอามาขายโลด บ่รู้ผู้สิซื้อยายแปรเอ้ย เขาเจ้าอยากกิน ให้นั่นก็เห็นหน่วยงามอยู่พี่น้องแนมไป นะถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋ก็บัดปิดพู้นแหละบ่จักหน่วยก็เด้บ่ได้จะมาถ่ายลำไปลำมาอยู่ ส่ำนี้แหละพี่น้องเมื่อก่อน